สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้มาสอนเทคนิคในการดูอินโดจีนพิมพ์ต้อนะครับอินโดจีนนะครับเราต้องบอกก่อนจะมีทั้ง2แบบมีทั้งพิมพ์ต้อที่ต่อโค้ดกับพิมพ์ต้อไม่ต่อโค้ดนะครับอันนี้จะเป็นองค์ที่ไม่ต่อโค้ดนะครับอันดับแรกเวลาเราส่องเข้าไปนะครับพระนะครับ จะออกเป็นลักษณะนะครับองค์พระพุทธชินราชนะครับนั่งปางมารวิชัยแล้วองค์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์ต้อบัวขีดนะครับต้อบัวขีดนะครับให้เราสังเกตนะครับจะมีนะครับขีดนะครับเป็นเส้นเป็นเส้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 นนะครับเห็นไหม ขีดเป็นเส้นเส้นเส้นตามเส้นฐานบัวนะครับเห็นไหม ลักษณะผิวพระนะครับพระเป็นการเทหล่อนะครับโดยนะครับจะประกบนะครับขี้เบ้าในหุ่นเทียนนะครับตามซอกต่างๆจุดต่างๆจะมีขี้เบ้านะครับเป็นเม็ดดำๆบางองค์ผิวเนียนๆกิ๊บๆก็มีนะองค์ไหนที่ผ่านการใช้สัมผัสนะครับผิวเปิดจะออกเป็นวรรณะออกเหลืองอมเขียวนะครับจดจำให้แม่นก็คือลักษณะการแต่งตะไบครับนะครับนะ เห็นไหมครับ นี่ครับการแต่งตะไบนะครับจะแต่งตะไบนะครับลักษณะจะละเอียดถ้าตะไบนะครับ ลักษณะฟันซี่ของตะไบถ้าผิดเพี้ยนไปจากนี้นะครับ ต้องพิจารณาจุดอื่นเป็นพิเศษนะครับอย่างเงี้ยจะเป็นรอยแทงตะไบคือการแทงตะไบพระแท้นะครับใครที่มีนะครับสวยๆอันหนึ่งก็อยู่ประมาณหลักหลายๆพันถึงหลักหมื่นนะครับอยู่ที่สภาพนะครับโอเคครับนะถ้าเป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้เอลำปางขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ